จูบบอกอะไรได้บ้างนะครับ สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้มีเรื่องราวความโรแมนติกมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับสาวๆรู้ไหมครับว่าจูบของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแตะปากหรือมันไม่ใช่การถ่ายทอดอารมณ์ทางเพศเพียงอย่างเดียวนะครับแต่รูปแบบการจูบในแบบต่างๆเนี่ยนะครับเราสามารถใช้จูบเนี่ยเป็น body language นะฮะเป็นอวัจนภาษาที่จะถ่ายทอดความรู้สึกของเราสู่คู่รักของเราหรือคนของเราได้หรือแม้แต่เวลาเขาจูบเรามาเนี่ยเราสามารถอ่านความรู้สึกของคนรักเราผ่านจูบของเขาได้เช่นกันนะฮะวันนี้ผมยกมาสี่ลักษณะซึ่งเป็นลักษณะที่เด่นๆที่คุณสามารถถ่ายทอดความรู้สึกของคุณผ่านไปสู่เขาและรับรู้ความรู้สึกเขาได้นะฮะแบบที่หนึ่งเลยคือการจูบแบบแตะปากตอนไหนบ้างที่เราจะจูบแบบแตะปากกันอย่างเช่นตื่นเช้ามา Good morning แล้วจูบจูบปากเอาปากแตะปากเฉยๆไม่ต้องดูดดื่มไม่ต้องแลกลิ้นไม่ต้องสยิวกิ้วใดๆนะฮะแค่ใช้ปากแตะแตะปากเนี่ยนะครับมันเป็นการถ่ายทอดถึงความรู้สึกรักเป็นการบอกรักนะครับจะจากกันไปทำงานจุ๊บปากกันทีหนึ่งหรือกลับจากทำงานมาเจอกันจุ๊บปากกันทีหนึ่งก่อนนอนจุ๊บปากกันทีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับอีกฝ่ายหนึ่งที่เวลาเราไปจุ๊บปากเขาเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเราบอกรักเขาผ่านจูบนะฮะบางคนขี้อายปากหนักปากแข็งไม่กล้าบอกคำว่ารักออกไปหรือบางคนคิดว่าเฮ้ยถ้าพูดรักบ่อยๆเดี๋ยวคำว่ารักมันไม่มีค่าหรือเปล่านะฮะถ้าเป็นคนที่คิดอะไรแบบนี้หรือขี้อายอะไรแบบนี้นะฮะผมแนะนำเลยให้สาวของผมใช้วิธีการจุ๊บปากนะฮะไม่ต้องดูดดื่มนะฮะแค่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู แค่นี้พอก่อนนอนก็ ตอนเช้าก็ นะฮะก่อนไปทำงานก็ กลับจากทำงานก็ วันหนึ่งมีสี่จุ๊บแล้วเห็นไหมเราได้บอกรักเขาวันหนึ่งตั้งสี่ครั้งนะฮะแล้วมันเป็นความชื่นชุ่มชื่นหัวใจมันจะทำให้ใจฟูใจพองนะฮะอันนี้คือแบบที่หนึ่งแตะริมฝีปากเฉยๆนะฮะแบบที่สองคือจูบแบบบทขยี้เข้าใจไหมฮะบทขยี้เนี่ยมันจะแบบ <laughs> ทำให้ดูได้หรือเปล่าไม่รู้ลองดูนะลองดูนะบทขยี้คือแบบพอเราแตะปากไปที่ปากเขาปุ๊บเราแบบอืมเนี่ยบทขยี้อย่างเงี้ยนะฮะส่วนใหญ่ตัวผมเองมักใช้เวลาที่ผมหึงแฟนนะฮะเวลาผมรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ผู้ชายมองเยอะแล้วไปเล่นหูเล่นตาวันนี้แบบดูแบบ ทำให้เราโกรธทำให้เรารู้สึกหึงเราหวงเราอยากแสดงความเป็นเจ้าของนะฮะผมจะเข้าไปจูบแบบบทขยี้นะฮะเนี่ยมันมันสะใจฟังแล้วแบบมันมันออกอาการแบบซาดิสเป็นละครพิสารเงี้ยนะฮะตบจูบแต่ไม่ต้องตบนะฮะแค่จูบเฉยๆจูบบทขยี้อย่างคุณหึงเขาเนี่ยคุณอย่าไปงอนอย่าไปว่าอย่าไปด่าอย่าไปแสดงไอ้ความเป็นแม่มดหรือนางยักษ์แต่ในทางตรงข้ามคุณเข้าไปถึงจับหน้ามันเลยจูบบทขยี้ไปเลยนะฮะเนี่ยแสดงความโกรธความเร่าร้อนออกมาทางจูบแทนที่มันจะกลายเป็นว่าทะเลาะกันเม้งกันมันกลับกลายเป็นเซ็กที่มันไฟลุกโชนขึ้นมาได้นะฮะจูบเร่าร้อนจากความหึงหวงจากความ อยากเป็นเจ้าของครอบครองเนี่ยนะฮะมันเป็นจูบที่เซ็กซี่แบบหนึ่งนะฮะลองนำไปใช้ดูหึงแฟนก็ดึงมาจูบนะฮะอย่าไปด่าอย่าไปตบอย่าไป ทะเลาะกันนะครับมันเสียเวลาคนเรารักกันไม่ควรเอาเวลาดีๆเสียไปด้วยการทะเลาะนะฮะเอาเวลาเหล่านั้นมามีเซ็กที่เร่าร้อนดีกว่าเป็นการ แสดงออกถึงความหึงหวงผ่านจูบผ่านเซ็กอันเนี้ยแซ่บกว่านะฮะแล้วแฟนคุณจะติดใจไปไหนไม่รอดนะผมบอกเลยนะครับอ่ะแบบที่สองผ่านไปนะครับมาถึงแบบที่สามนะครับผมจะเรียกว่าจูบแบบละเมียดละมุนนะฮะจูบแบบละเมียดชิมนะฮะเหมือนจูบแล้วแบบอย่างเงี้ย นะฮะเหมือนคิดว่าริมฝีปากของแฟนเราเนี่ยมันเป็นของอร่อยมันเป็นแบบว่าโอ้โหบราวนี่มันเป็นชีสเค้กมันเป็นไอศครีมวานิลาที่มันหอมหวานเหลือเกินแล้วพอเราเราจูบไปที่ริมฝีปากปุ๊บเราก็ดูดชิมละเมียดละเมียดละเมียดนะครับการจูบลักษณะนี้นะฮะบางทีผมจะเรียกว่า vanilla kiss นะฮะวานิลามันเป็นอะไรที่หอมหวานใช่ไหมครับแล้วเวลาเราจูบแบบละเมียดละเมียดชิมเนี่ยมันเป็นการแสดงออกถึงความเสน่หาเสน่หาพิศวาสความต้องการเหลือเกินความรันจวนเหลือเกินนะฮะถ้าคุณรู้สึกโอ้โหคุณรักเขาเหลือเกินคุณอยากให้เขารู้ว่าคุณอยากจะละลายไปในร่างกายเขาอยากจะหลอมรวมกับเขาเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยคุณลองจูบจูบแบบละเมียดชิมนะฮะจูบแบบ จูบเหมือนชิมปากเขาอยู่อะชิมปากชิมลิ้นเขาอะนะฮะดูดลิ้นดูดปากจวบจวบจวบช้าๆเนิบเนิบละเมียดละไมละเมียดละไมเนี่ยนะฮะมันจะเป็นความโรแมนติกและเซ็กซี่มากทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งข้อก่อนจะไปถึงข้อสุดท้ายผมจะฝากนิดนึงใครอยากเรียนเรื่องจูบให้เก่งๆผมมีสอนอยู่ในคอร์ส Best Advance นะครับใน Best Advance เนี่ยจะเป็นคอร์สที่ยกระดับให้ผู้หญิงเนี่ยแซบเรื่องบนเตียงหนึ่งในนั้นจะเป็นบทเรียนที่ว่าด้วยเรื่องจูบนะครับผมจะมีท่าจูบสิบกว่าท่าเลยมาให้สาวๆได้ลองเอาไปใช้ไปพัฒนาในเรื่องความรักและเรื่องบนเตียงนะฮะจูบแบบโรแมนติกก็มีจูบแบบกระเส่าเร่าร้อนก็มีจูบแบบยั่วๆก็มีนะฮะใครที่จูบไม่เป็นจูบไม่เก่งเนี่ยแนะนำเลยคุณต้องมาเรียนในคอร์ส Best Advance นะครับบทเรียนจูบแล้วคุณจะกลายเป็นนักจูบมือฉมังนะฮะนักจูบระดับพระกาฬเหมือนที่ผมเป็นอยู่ในตอนนี้ผมเป็นคนที่ crazy การ kiss มากเป็นคนที่ชอบจูบมากๆแล้วทุกครั้งที่จูบเนี่ยเราจะได้รับทั้งความสุขและความรู้สึกจากอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่บางทีเราไม่ต้องเอ่ยปากถามแต่เราสามารถรับรู้ใจใจของกันและกันเนี่ยผ่านจูบได้เลยนะครับมาถึงข้อสุดท้ายนะฮะจูบแบบที่สี่ผมเรียกว่าจูบแบบหื่น <laughs> หื่นคืออะไรหื่นคือจูบแบบมีความต้องการทางเพศจูบแบบจะพาขึ้นเตียงจูบแบบจะต้องเอาให้ได้แล้วนะฮะนั่นคืออะไรรู้ไหมนั่นคือ French kiss นะฮะหรือจูบแบบฝรั่งเศสคืออะไรคือการที่จูบแลกลิ้นกันนะฮะแลกลิ้นเอาลิ้นพันกันดูดลิ้นกันและกันตวัดลิ้นไปมาในช่องปากของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าจูบแบบหื่นนะฮะจูบแบบนี้นะครับเฉพาะเอาไว้ใช้วันที่เราพร้อมจะทำการบ้านหรือในวันที่เราจะปลุกอารมณ์แฟนเราอยากทำการบ้านกับเขาเราจงจูบแบบหื่นนะฮะเอาลิ้นช้อนไชไปที่ลิ้นของเขาลิ้น เข้าไปในริมฝีปากในช่องปากเขาสำรวจไปตวัดไปตวัดมารวมไปถึงดูดปากกันไปมาด้วยนะฮะแล้วรับรองว่าไฟสวาทมันจะลุกฟู่โชนขึ้นมาทันทีนะฮะหวังว่าวันนี้สาวๆจะได้เคล็ดลับในการจูบไปใช้ในชีวิตคู่ในชีวิตรักให้สมหวังอย่างเต็มเปี่ยม ถ้ายังไม่เต็มเปี่ยมก็มาเรียนใน Best Advance นะครับ ทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก ด้านล่างนี้ได้เลย หรือถ้าใครอยากจะปรึกษาสาวๆด้วยกันนะฮะ อย่างที่บอกผมมีกลุ่มลับเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะฮะ ชื่อว่ากลุ่ม Secret Room Plus นะครับ กลุ่มนี้จะรับสมาชิกอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีค่าเข้า สองร้อย บาทนะฮะ อยากเรียนรู้ อยากปรึกษากูรู อยากปรึกษาเพื่อนผู้หญิงด้วยกันต่างวัยกันเนี่ยนะฮะ สมัครเข้ามาได้ ทักผมมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิก เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันครับ